สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีแบบดวงดาวค่ะ ของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดือนกันยายนคุณมังกรจะเจออะไรบ้าง เรามาในธีมไฟจราจรค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> เขียว เหลือง
ค่ะ
แดง อันไหนควรวิ่ง อันไหนควรหยุด อันไหนควรชะลอ เรามาดูกันค่ะ
มาเลยค่ะคุณขา
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนสุภะ เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขสมหวังสมบูรณ์
สุขสำเร็จสมหวัง
อ่ะฮะ ทำไมคุณต้องย้อนดิฉันด้วยคะ
ย้ำเตือนว่ามันมีความสุข
<laughs> อ่า จะบอกอย่างนี้ว่า
อืม
มังกร
ค่ะ
คุณน่ะนะเป็นบริกดากอนแล้ว
ไม่ใช่งูน้อยนะไม่ใช่งูดินด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดิฉันน่ะต้องขออภัยอย่างยิ่ง <laughs> ที่ดิฉันเคยพูดแบบนั้นไว้เออ
<laughs> ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้นะชั่วโมงนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วนะ หืมวันนี้ต้องคานเข่า
คุณคลานเข่าเข้าไปหาเลยบิ๊กดราก้อนเลย
คานเข่าเลย ใช่ วันนี้ต้องคานเข่าเข้าไปขอคบเขาแล้ว อืม ต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุขสมหวังสมบูรณ์ของสุภะของคุณจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเดือนนี้เป็นเดือนอะไรที่พิมพ์เคยพูดไว้ว่า ถ้าถึงกันยาเมื่อไหร่นะ
เดือนที่รอคอย
อ่า เดือนที่รอคอย ต้องบอกอย่างนี้รอคอยเรื่องอะไรมาดูกันเลยอืม
ค่ะ
วันที่สองกันยา
ค่ะ
ดาวศุกร์ค่ะ คุณขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนคู่นะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคมาอยู่ในเรือนคู่ คือเรียกได้ว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวลาภผลเป็นดาวรายได้แล้วมาอยู่ในเรือนคู่การติดต่อของคุณ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าติดต่อคนนู้นคนนี้อืม
คู่สัญญาคู่คิด คู่มิตร
คือดีหมด
ดีหมด
แล้วได้งานได้เงินใช่
ลูกค้าอืม
แล้วดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เรียกได้ว่าพอเข้าเรือนไหนแล้วทำให้รายได้เยอะขึ้น แล้วตำแหน่งราชาโชคมันมหาศาล อืมทำให้บางสิ่งบางอย่างที่รอคอยอยู่นะมีความสำเร็จ ใครที่ไปขายอะไรไว้ไปติดต่ออะไรไว้ พอต้นเดือนมาวันที่สองปุ๊บได้รับการตอบรับดีมาก
ค่ะ
อืม ต้องบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่สิบกันยา
ค่ะ
วันนี้แหละ อืมมาเต็มดาวราหูย้ายออกจากเรือนอริเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ
ค่ะ
สัมพันธ์มาที่การเงินนะ
ค่ะ
การเงินของคุณไม่เป็นอริแล้ว ดีใจด้วยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า ตัวคุณการเงินไม่เป็นอริ เพราะฉะนั้นการเงินคุณเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนเดินไปข้างหน้าแล้วไม่ใช่แค่เดินธรรมดาเดินเร็วแล้ววิ่งแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ ก้าวเขย่ง
อืมเอาเป็นยังไงคะ
<laughs> วิ่งแบบไม่ใช่วิ่งธรรมดาวิ่งแบบใกล้จะเหาะแล้วล่ะอืม
อืม อืมต้องบอกว่าการเงินเริ่มแบบพุ่งขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
ไม่อริแล้วนะแต่จะบอกว่าการเงินไปสัมพันธ์ปุตตะเนี่ยทำให้มีรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้นอืมแล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเองได้จังหวะดีด้วยคุณอ้อยอาจจะพลัดจะผลูไปทำไอ้นู่นไปทำไอ้นี่ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดว่า
ค่ะ มีใหม่ๆเข้ามา โอกาสใหม่
เออว่าจะทำได้หรือทำในสิ่งที่เรียกได้ว่าเฮ้ยฉันไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ฉันทำแล้วมันได้เงินน่ะ
ๆดีเฉยเลยอืม
เออแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ฟุกๆอยู่ดีๆก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่ามังกรคุณไม่ต้องเน้นเป็นเรื่องโชคลาภเยอะนะเพราะว่าคือดาวประจำตัวคุณนะเป็นดาวเสาร์พิมพ์จะแนะนำว่าดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวเนี่ยส่งผลให้ตัวคุณเองอะ
ค่ะ อือฮึ
character คุณคือต้องเหนื่อย
ค่ะ
character คุณคือต้องมีความพยายามแล้วก็เรียกได้ว่าเงินเนี่ยมันจะมาใหญ่มาดีมากถ้ามีมาจากความพยายามของคุณเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันจะทำให้หมดเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมนะคะ
คือไม่ต้องเน้นโชคลาภเน้นทำ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอมาวันที่สิบเจ็ดกันยาค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ค่ะคุณขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะ
อืม
อืมจะบอกว่าการติดต่อได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
จะบอกว่ามังกรถ้าคุณมีอะไรที่เกี่ยวกับการขาย จะขายดีมากเลยนะ
ค่ะ
เออการขายแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือการติดต่อแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยไม่ว่าคุณจะขายออนไลน์
อืม
เออมีการไลฟ์สดหรืออะไรคุณก็จะได้ลูกค้าแบบมากมาย
อืม
หรือคุณอาจจะขายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้มันจะขายดีหมด
ค่ะ
เออเพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่รวมกับดาวพุธคือส่งผลทำให้ดาวเจรจาคุณก็ดีด้วย
เจรจาพูดจาปราศัยพูดจาหวานล้อมอะไรก็ได้หมดดีหมด
ใช่คือจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เคลียร์ได้กำจัดออกได้อะไรออกทุกสิ่งทุกอย่างคือดีหมดอะเออสิ่งที่มันอัดอั้นมานานเพราะอะไรเพราะพุธเป็นเจ้าเรือนอริจะบอกว่าสิ่งที่อัดอั้นมานานสมมติคุณค้างสต็อกอะไรมานานเนี่ยนะมาสู่พระมาช่วยเนี่ยนะมันส่งผลทำให้ตัวคุณเองมีการล้างสต็อกออกไปแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
อือฮึ ค่ะ อืม ไหลลื่นไหลลื่นไอ้ของที่มันอยู่ค้างๆไว้เอามาขายเอามาเทตอนนี้คือไปหมด
โอ้ อืม ไปหมดแล้วจะบอกว่าพอการเงินคุณจังหวะที่รอมาอย่างนี้แล้วมาจบตรงนี้นะคือคุณสามารถได้เงินมาในช่วงนี้คือดีมาก
อืม อือฮึ ค่ะ
อืมนะคะแล้วพอมาวันที่สิบเก้ากันยาดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ ค่ะ
อืมจะบอกว่าดาวพุธเนี่ยนะ
ยังคงพูดอยู่
ใช่ดาวพุธเนี่ยมาเป็นในเรื่องเจรจามาเป็นในเรื่องการติดต่อแล้วสัมพันธ์กับสุภะถึงบอกว่ามีการติดต่อเข้ามาดีมากแล้วมาอยู่ที่การงานโดยตรงแล้วดาวการงานยังไปเป็นราชาโชคอยู่ในเวลานี้คือวันที่สิบเก้ากันยานั้นทำให้ตัวคุณเองเรียกได้ว่าการงานยังเป็นราชาโชคอยู่การงานยังมีการติดต่อที่เรียกได้ว่าลื่นไหลอยู่อืม
<laughs> ค่ะ ค่ะ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดตอนนี้
ใช่พูดเลยค่ะคุณค่ะเงินทองเงินทองมีหมดเลยอืม
พูดเป็นเงินเป็นทองพูดจะเจ่รจาติดต่อกับใคร
ใช
จะคุยเรื่องงาน จะเริ่มงานโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับงานตอนเนี้ยพูดเลยเจรจาเลยต่อรองเลยค่ะ
อืม ใช่แล้วจะให้เทคนิคเออแล้วจะให้เทคนิคไว้อย่างหนึ่งนะ
จะได้ผลดี อืม
พุธมาจากเรือนอริด้วย
อืม
คนที่คิดจะแก้ปัญหาในเรื่องการงานตอนนี้จังหวะดีมาก สิบเก้า กันยา
ค่ะ
อืม สิบเก้า กันยานะ คือดาวพุธเข้ามาปุ๊บคนที่คิดจะแก้ปัญหาในเรื่องการงานทำได้เลย
งานเก่าๆที่มันไม่จบไม่เสร็จสักที
อ่าหรือพูดอะไรไว้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคกับสิ่งที่เราพูดไว้หรือเขาแบบไม่ยินดีหรือเขาแบบพับเก็บไปเลยหรืออะไรตอนนี้ไปพูดใหม่
อืม เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่มันค้างอยู่ให้มันจบแล้วมันก็จบไปในทางดีได้อืม
ใช่คือ มันจบไงเพราะมันมีการแก้ปัญหาเก่าได้ในช่วงเวลานี้นะคะแล้วพอมาวันที่ยี่สิบเก้ากันยาค่ะคุณขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ดาวศุกร์ค่ะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะอืมดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะส่งผลทำให้ตัวคุณเองการงานเนี่ยเยอะมากหนักมากคือมรณะคือไม่ใช่ตายนะ
ค่ะ อืม อืม
คือมรณะไม่ใช่ตายแต่มรณะเขาเรียกว่าหนัก
ค่ะ
หนักจนแบบ
ไม่วางหัวไม่วางหางไม่เว้น
มันเหนื่อยอ่ะ ใช่เป็นยังไงคะคุณทำท่าสิ
<laughs> ทำไม่ถูกอ่ะ
คือเรียกได้ว่าการงานคุณหนักมากเหนื่อยมากแล้วการงานคือแบบมันมรณะคือมันไม่เคยจะเหนื่อยมากขนาดนี้มันก็มาเจอเอาในเดือนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ให้มังกรคิดอย่างหนึ่งนะว่าเฮ้ยสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คนอื่นทำไม่สำเร็จเขามาให้คุณทำเนี่ยถือว่ามันเป็นเกียรติยศอันสูงสุด
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดว่าทำไมต้องเป็นฉันอืม
เพราะว่าคุณมีความสามารถ คุณแก้ไขปัญหาสิ่งที่คนแก้ไม่ได้
อืม
แต่คุณจะแก้ได้
ใช่ ใช่เพราะว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในเรือนวินาศพิมพ์ห่วงใจคุณในเรื่องนี้เออกลัวใจคุณว่าเฮ้ยทำไมคุณคุณจะไปคิดว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นเราทำไมฉันต้องทำทำไมฉันต้องไปแก้คุณรู้เลยนะมันเป็นเกียรติยศสูงสุดที่คุณได้รับสิทธินั้นเพราะถือว่าคนอื่นในองค์กรทั้งหมดเนี่ยทำไม่ได้เลยต้องมาเป็นคุณ
อืม ความสามารถไม่มากพอ
ใช่นะเพราะฉะนั้นบิ๊กดากอนคุณจัดให้เด็กมันดู
ค่ะ นี่
นะ
<laughs>
เอาเลยแม่เดี๋ยวเอาใจช่วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะแล้ววันเดียวกันเลยค่ะคุณขาดาวเกตค่ะย้ายเข้ามาอยู่ทับตัวเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกตทับตัวไอ้ที่พูดไว้ทั้งหมดเนี่ยกลัวใจอีกแล้วพอเกตทับตัวรู้สึกว่าเหมือนจิตใจเริ่มป่วยอืม
ค่ะ คิดมาก
เนี่ยดาวประจำตัวมาอยู่วินาศด้วย ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเกตทับตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนฉันจะป่วย
ปลายเดือนเขาเริ่มเหนื่อยแล้วไง
อืมเพราะว่ารู้สึกวิ่งมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพอถึงวันที่สิบเก้าโอ้ย
เหนื่อยมาก พูดก็เยอะอะไรก็เยอะงานก็เยอะ
เออ
เริ่มป่วย
รู้สึกเหนื่อยเอาเป็นว่าคิดในใจว่าโอเคเป็นช่วงเวลาที่ฉันออกกำลังกายก็แล้วกันเออที่ผ่านมาก็คือได้ออกกำลังกาย
อืม พักหน่อย <laughs> อืม อืม
ฉันก็เลยสุขภาพมันจะดีแล้วกันคิดไปอย่างนี้แล้วกันว่าเราได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนในการออกกำลังกายไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวเกตทับตัวเนี่ยแน่นอนนอกจากคุณอาจจะมีความรู้สึกร่างกายล้าหรืออุทานไปเองว่าป่วยหรือลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นพยายามสร้างภูมิคุ้มกันภายในให้ตัวเองมากๆนะ
อืม อืม ค่ะ
ชอบอะไรอยากทำอะไรเต็มที่อยากไปเที่ยวไหนหรืออยากจะอะไรอืม
ให้รางวัลตัวเองบ้างก็ได้ อยากจะซื้อโน่นซื้อนี่หรืออยากจะทำอะไรก็ไปบ้างอืม
อืม เออเต็มที่อยากกินอะไรหรืออะไรก็คือขอให้คุณทำแล้วรู้สึกสบายใจคุณทำเถอะ
อือฮึ ค่ะ
นะไม่ต้องไปแคร์สายตาใคร
ค่ะ
นะคะคือจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การเงินคุณเริ่มขยับดีแล้วนะการงานคุณก็เริ่มแน่นเริ่มหนักทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้ารูปแล้ว
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่อย่างเดียวที่เป็นห่วงมากคือจิตใจนะส่วนเรื่องความรักมาดูกันความรักเนี่ยเมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์ทับในเรือนคู่คุณไม่มีปัญหาเพราะเป็นราชาโชคด้วยแถมคู่ยังจะมาช่วยแล้วให้กำลังใจเราด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมพอดาวศุกร์ย้ายเข้ามามรณะมันไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะตอนนี้คือเหมือนกับตัวคุณเองเรียกได้ว่าปลายเดือนคุณอาจจะเหนื่อยจนไม่มีเวลาให้คู่เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอันนี้ยังพอแบบไม่มีเวลาก็ยังออนไลน์ได้โทรคุยได้หรือวิดีโอคอลได้หรืออะไรได้
อืม มันมีทางอื่น
ใช่เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้เรื่องคู่มีปัญหาเพราะว่าดาวศุกร์ดวงนี้ยังเดินดีอยู่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วจะบอกอย่างนี้ว่าดาวปุตะเนี่ยกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันถ้าตัวคุณเองในเรื่องคู่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่คู่ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
สุขภาพจิตใจคุณก็จะดีตาม
ค่ะ
ส่งผลให้เงินในกระเป๋าเงิน
ก็ดีตามด้วย
เงินในกระเป๋าตังค์ก็ดีตามด้วยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องคู่สบายใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นคือไม่ได้ห่วงอะไรมากห่วงแค่เรื่องจิตใจตัวเอง
ใช่เรื่องจิตใจตัวเองอย่างเดียวเลยในเดือนนี้นะมังกรนะซึ่งเป็นเดือนที่เราคบกันแล้วด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะ
บิ๊กดากอนเปิดมากับไพ่ยิปซีนะคะคุณเป็นหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมใหญ่มากงานคุณแล้วมากับสิบถ้วยความสมบูรณ์มาเต็มเลยแล้วการงานคุณหนักจริงๆเพราะเป็นราชาไม้เท้าแล้วนี่คือ
ค่ะ ค่ะ
judgment ออกมาก็คือต้องทำมันจะได้ความสำเร็จมาในเดือนนี้นะ
ค่ะ
แล้วการเงินเจ็ดเหรียญออกมาเลยการเงินสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็จะได้เป็นราชินีถ้วย
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักไม่ได้มีปัญหาเลยถ้วยใหญ่มากก็คือหนึ่งถ้วยแล้วคนที่ไม่มีคู่ก็จะได้คู่ด้วยอ่ะอืมแล้วก็หกดาบออกมาเลยก็คือเนี่ยไม่มีเวลาให้คู่เขาเรียกวันหยุดก็ไปพักผ่อนกันบ้างก็แล้วกัน
อืม อืม ไปเที่ยวกันบ้าง
นะแล้วบทสรุปคุณเป็น The Star ค่ะสวยงามมากๆแล้วก็
ค่ะ
The Devil ก็คือบอกแล้วไงว่าจิตจะตกอืมนะคะ
อืม ก็ให้มันตกบ้างก็ไม่เป็นไรก็นิดๆหน่อยๆก็พามันขึ้นบ้าง พอมันตกแล้วเดี๋ยวก็พามันขึ้นไปใช้ชีวิตสนองนี้ตัวเองบ้างค่ะ
อืม ค่ะ
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อยแป๊บแป๊บนี่จะหมดปีแล้วนะ
ค่ะ เร็วมาก
อือฮึ
นี่ก็จะเข้าช่วงไตรมาสสุดท้ายที่จะเริ่มปีใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้อ้อยนึกถึงปีที่แล้วที่เราทำกล่องดวงที่ว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ่สาม
ใช
ที่ผ่านมา
ค่ะ
ได้รับผลตอบรับดีมาก
ใช่แล้วอืม
ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องมีการทำต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นคือมันถูกลง
อ่าฮะ ใช่
มันถูกลงเพราะว่าเป็นโบนัสพิเศษให้กับคนดู
ใช่ อืม
คือคุณให้การตอบรับดีมาก แล้วมันก็เป็นผลที่ดีมากที่เกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตของคุณ ก็เลยปรึกษากับอาจารย์พิมพ์ว่า เฮ้ย ถ้างั้นเราทำเป็นเข็มทิศดวงชะตาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นมาอีกดีไหม แต่ว่าราคาก็ปรับลงให้คุณจับต้องได้ง่ายขึ้น
ใช
ใช่ไหมก็คือว่าจะเป็นดวงของแต่ละคนในแบบตัวคุณเลย
่
คุณเกิดลัคนาอะไรราศีอะไรเวลาอะไร แล้วแต่ละคนก็จะมีดวงดาวที่แตกต่างกัน ดาวจันทร์ของคุณอยู่ในลัคนาอะไร ดาวอังคาร ดาวศุกร์จะมีบอกหมดเลย ตัวตนของคุณเป็นแบบไหน
ค่ะ
ลักษณะนิสัยของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเดือนว่าจะมีดาวอะไรเคลื่อนย้ายโคจรแบบไหนบ้าง แล้วทำให้ส่งผ่ลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในแต่ละเดือนบ้างอย่างละเอียดแบบของคุณโดยตรง
ใช ใช่
ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเดียวกันจะเอามาดูด้วยกันนี้ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้อืม
เพราะอันนี้จะเป็นแบบของใครของมัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ราคาที่เราคุยกันว่าให้คนจับต้องได้ง่ายขึ้นดีไหม
อ่าฮะ
เหมือนมีอาจารย์พิมพ์ไปนั่งดูดวงให้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะคะ ดูดวงให้เป็นในแบบของคุณเลยเนี่ย ราคาเท่าไหร่ เฉลี่ยออกมาแล้วเหลือเดือนละประมาณ แปดสิบสอง บาท
ใช่แล้ว
แปดสิบสอง บาทต่อเดือน เท่ากับว่าวันหนึ่งไม่ถึง สาม บาทเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
คือเราพยายามจะลดต้นทุนเพื่อให้เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยเนาะ
อ่าฮะ ใช
เพ่ราะว่าปีที่แล้วเราทำ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รู้สึกว่ามันแพงไปหน่อย เราอยากให้แฟนสถานีโหราศาสตร์เนี่ยได้มีการวางแผนชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด
ใช่
ช่วงเวลาไหนควรลุกควรนั่งควรวิ่งควรนิ่งควรอะไรก็แล้วแต่
ควรวิ่งควรหยุดควรชะลอหรือว่าจะควรอะไรก็แล้วแต่
ใช
จะเป็น่แนวทางการดำเนินชีวิตให้คุณได้ไปต่อได้ง่ายๆ
ใช
ไม่ต้อ่งต้านกระแสลมเราไปตามกระแส
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เลยจัดทำเป็นเล่มหนังสือแบบไม่มีกล่องดวงคุณอ้อย
นะคะ ค่ะ
เป็นแค่เล่มหนังสือขึ้นมานะคะแต่ในนี้จะมีบอกทุกเดือนเลยตั้งแต่มกราถึงธันวา
ค่ะ ค่ะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะ
ว่าแต่ละเดือนควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วคุณรู้ไหม อันนี้บอกเลยนะว่าเดือนมกรา
ค่ะ
เดือนมกราคมเนี่ย ดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์
ค่ะ
ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ยกเข้ามาอยู่ในลัคนามังกร
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
แค่เดือนหนึ่ง
อืม
ตัวคุณจะเป็นอย่างไร คนลัคนาธนู ดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนการเงินนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอืม
คนลัคนาพฤศจิ ดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนศาสตร์ชะ
อ่า
คนลัคนาตุลดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนพันธุ แค่สามลัคนานี้ คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
คือมันมีการเดินทางของดวงดาวมันหลายอย่างมากแล้วก็มีการมารุมอยู่ในเนี้ยในดวงเดียวกันเนี้ยแล้วมันทำให้เกิดส่งผลกระทบกับชีวิตคุณค่อนข้างมากขึ้น
ใช่แล้ว ใช่
นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตัวนี้จะบอกคุณเลยในแบบของคุณ
พิมพ์ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ถึงได้บอกว่าถ้าคุณมีการวางแผน ถ้าคุณรู้ว่ามกราคุณจะเป็นแบบนี้ รีไว้กลับไป คุณมีการวางแผนตั้งแต่ตุลา
อืม ค่ะ
มกราคุณมีอะไร มีความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
ค่ะ
อืม พิมพ์บอกไว้เลยนะคะ ในเดือนต่อๆไปมันจะมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้อีก
อืม
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ยนะ มันมีอยู่จุดหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่า ดาวเดินไปยังไงก็แล้วแต่แต่เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนจงเปลี่ยนอย่าฝืนแรงลมจงฟังเสียงลมจงทำตัวให้ตามลมเมื่อลมเปลี่ยนทิศ
ค่ะ
คุณจะได้เจอคนคนหนึ่งซึ่งคุณเองก็รู้จักดี พิมพ์บอกเลยว่าคนคนนั้นน่ะคือคุณคนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าคนสนใจราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทบวกค่าขนส่งหกสิบบาทเป็นหนึ่งพันห้าสิบบาทใช่ค่ะ
ค่าส่งเป็นหนึ่งพันห้าสิบบาท เท่ากับว่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งหกสิบบาททั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะกี่วันได้คะถ้าเกิดว่าสนใจเลยจะสั่งจองเลยเนี่ยเราได้เลยไหมคะ
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันเพราะอะไรเพราะไม่ถึงต้องใช้เวลาเพราะว่าเราต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมาคำนวณแบบละเอียดให้คุณเพื่อตัวคุณโดยตรงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ทำไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เวลานิดนึงประมาณสามสัปดาห์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็จะได้เล่มนี้ส่งไปให้คุณที่บ้านนะคะเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อ้อยฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะสุขภาพดีต้องการลดน้ำหนักที่ว่าสลิมมีคือได้รับการตอบรับดีมากๆตอนนี้อ้อยจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดีท็อกซ์อย่างเดียวสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและบล็อกป้องกันไขมันป้องกันแป้งแล้วก็ชุดที่สามสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นพิเศษขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ
อ้วนมานานมากเริ่มมีผลกับปัญหาสุขภาพอ้อยมีชุดโปรโมชั่นเด็ดๆสามชุดนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันใน ไลน์ แอด Slim Me Thailand นะคะอ้อยจะให้รายละเอียดค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็มีอะไรดีๆแบบนี้ส่งให้คุณเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ